สวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การบินของสุดยอดนักบินมืออาชีพที่มีนามว่าโจ้เหยียบเมฆ โอเคฮะจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปชมกันเลย
นั่นแหละประมาณนั้น
แต่ของพี่มีใกล้ไหม ใกล้ระดับนี้ไหมหมายถึงว่าแบบว่าจะช็อกนี่
ผม ร่างกายไหว
อืม
แต่ว่าเคยควงหลายๆตัวลงมาแล้ว แล้วก็ คืนแล้วก็ซัดขึ้นไป แล้วก็จะซัดกลับมาอีกดอกหนึ่งเพื่อจะให้ปีกติดพื้นนะ
อืมอืม
คือซัดเกลียวเดียวให้ถึงพื้นเลย
อืมอืม
เคยพลาดก็คือว่าเครื่องเราซื้อมาใหม่เนาะ
อืม
เครื่องคอแอร์
ครับ
เราไม่ได้แบบว่าลองเครื่องมาก่อนไงจู่ๆซื้อมาปุ๊บ
อืม
ไปเล่นเลยที่สนามบางบัวทอง แล้วมันเกิดวอบ
มันวูบ
วอบนี้ไอตอนที่เราซัดเกลียวลงมาคว่ำลงมาจะเอาเกลียวเดียวเอาปีกติดพื้นนะ
อืม
มันไม่มีแรงยกแล้ว
ครับ
มันวอบหายไปแล้วนั่นแหละจังหวะนั้นผมฟาดพื้นเลย
อืม เจ็บไหมครับ
จุก
จุกจุกมาก
อืม
แต่โชคดีที่ว่าเรามีประสบการณ์ในตรงที่ว่าเอ้ยถึงวินาทีที่แย่แล้วเงี้ย เรายังแบบมีสติ เบรกหมดเลย
อืมเบรกหมดจริงๆครับดูครับ
เกือบหมดไปก่อน
เบรกหมดเลยครับ <laughs> ดีนะครับแต่เบียร์ไม่หมดครับ
ครับ ก็
<chuckles>
มันเรื่องกีฬาพวกนี้เราก็ต้องทำใจเนาะ
ครับ
มันมีพลาดอะไรมันก็ผ่านมา
อืม
เยอะแล้ว เรา
อันนี้คือแรงสุดใช่ไหมครับที่ว่าเนี่ย
ฮะ
เหตุการณ์นี้คือแรงที่สุดเลยใช่ไหมครับที่เล่นร่มบินมาเนี่ย
แรงที่สุดเลยก็คือ ผมฟาดสองครั้งนะ
สองครั้ง
ฟาดพื้นนะสองครั้ง ครั้งแรกนี่นานแล้ว มีพรรคพวก ไปบินที่หนองจอกเนาะกทมนะแล้วก็ล่มเร็วเหมือนนั้น
อืมครับ
ผมเล่นล่มเบิร์ด ขึ้นไปแล้วก็หมุนเกลียวมาแล้วก็กะ เอาปีกที่พื้นนี่แหละแต่บังเอิญอุบัติเหตุไอ้ที่ครอบหูเราเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นไอ้ตรงนี้
อ่าอ่า
มันปิดตา
แล้วก็มันปิดตาเรา
อ๋อ
แล้วตอนนี้มันเกลียวลงมาปุ๊บมองไม่เห็นต้นมันมองไม่เห็นอะไรแล้ว
อ่า อ่าอ่า
คือมันจะฟาดกับต้นไม้
อืม
เราก็เลยแบบหักหลบต้นไม้ก็คือการว่าฟาดลงดินเลย
อื
ปั้มกลางวงเลย
ม
คนนั่งล้อมวงเนี่ย10 คนกลางวงฟาดลงมาเอ้ยตุ๊บเลย
โอ้โห เจ็บไหมครับตอนนั้น
เป็นไอ้ตรงนี้เป็นแผลนะครับ
อืม
ถามเล็ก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 สมุทรปราการ
เนี่ยครับแผลนะครับเนี่ยครับใช่ไหม
มันจะรู้
โอ้นี่ครับ
แผลเยอะแผลเยอะ
ครับ
แล้วก็เอกบางบัวทองเขารู้เขาอยู่ในเหตุการณ์
อ่าฮะ เย็บตัวเนี้ยอันนี้คือเจ็บสุดใช่ไหม เจ็บสุดหรือยัง
ไอ้ครั้งที่ฟาดที่บางบัวทองเจ็บมากกว่า
อ๋อ
เจ็บมากกว่าแต่ครั้งที่น่ากลัว หนองจอกน่ากลัวกว่า
อ๋อครับ
มันทั้งสองครั้งอะมันน่าตายอะ
อืม
มันไม่น่ารอดอะ
อืม โอ้โห อย่างว่าเนาะ extreme มันก็ต้องมีถ้าเกิดพลาดก็คือเจ็บเจ็บแน่
ถ้าว่าเล่นเล่นผาดโผนเนี้ย
ๆครับ
โอกาสพลาดสูง
อืม
โอกาสพลาดสูง
ไม่เคยมีใครรู้ประวัตินะเนี่ยมาคนแรกเลยเนี่ยที่มาออกสื่อ
โอ้โห
เนี่ยมาสัมภาษณ์เลย
ไม่
สุดยอดเลยมันคือประสบการณ์นะมันคือประสบการณ์
ไม่มีใครสัมภาษณ์เลยนะ เอาไม่มี
แสดงว่าปีกแตะพื้นนี่คือทำบ่อยมากใช่ไหมครับพี่
คือ ไอเราเมื่อสมัยก่อนนะตอนที่เราเป็นหนุ่มเนาะ
อือฮึ
เราก็ นักบินไฟแรงอะ
ครับ
อันไหนที่แบบว่าที่เล่นได้เนี่ยคือ เราลองหมดเลย
อื
ลองหมดทุกอย่างเลย
ม อะไรคือที่สุดครับพี่ไอ้ท่ายากๆนี่
อะไรที่คือที่สุดเหรอ
ใช่ครับท่าไหนที่พี่คิดว่าเล่นยากที่สุดแล้วเท่ที่สุด
เท่เลยเท่เลย
ถ้าจิกลงมาเป็นเกลียวนะระดับ 3
เป็นเกลียวใช่ไหม อืม
ถ้านั้นคือถ้าเกิดอุปกรณ์ไม่พร้อมก็คือ มันก็กลางอากาศอะขาดสะบั้นหันแหลกหมด
อ๋อครับ อืม
ใช่
ร่มนี่จำเป็นต้องเป็นร่มสลาลมไหมครับที่ว่าทำท่าพวกเนี้ย
มันจะเป็น มันจะเป็นร่มเมื่อสมัยก่อนนะ มันจะไม่เหมือนร่มสมัยใหม่นะ
ครับ
ร่มสมัยใหม่เนี่ยมันเล็กแล้วก็มันไวก็จริงนะ
อืม
ไอ้ตัวนั้นน่ะมันจะไม่ค่อยมีแรงจีร่มสมัยใหม่ที่ผมเห็นนะแต่มันดูเหมือนแบบว่ามันเร็วแล้วมันน่ากลัว
อืม ครับ
มันเหมือนตีลังกาไปเลย
ครับ
แต่ร่มเมื่อสมัยก่อนเนี่ย ที่จะทำให้พวกนี้ได้เนี่ย มันเป็นร่มเก่ามันเป็นร่มแบบว่ามันต้องไปบวกกับแรงจีแรงจีมันสูงกว่า
อืม ครับ
จะให้มาตีลังกาเหมือนร่มสมัยนี้ไม่ได้
ครับ
มันจะหนักไปทางจี
อื
แรงเหวี่ยงแรงดึงแรงฉีก
ม ครับ
ครับแต่ว่าถ้าเกิดร่มสมัยเมื่อก่อนทำได้ระดับนี้ก็ถือว่า
สุดยอดแล้ว
<laughs> ไม่มีใครทำ
โอ้โห
แต่ร่มสมัยนี้มันจะแบบอีกอย่างหนึ่งมันจะไม่มีแรงจี
มัน มันเร็ว
ครับ
แต่มันจะมีแรงเหวี่ยง
อ่าครับ
ประมาณนั้น
อ๋อโอ้โหสุดยอดมากครับอันนี้คือประสบการณ์ล้วนๆนะฮะจากพี่โจ้เหยียบเมฆนะครับ โอเคครับถือว่าสุดยอดมากๆครับในการแชร์ประสบการณ์ครั้งนี้ครับผมให้รุ่นน้องๆหรือว่ารุ่นใหม่ๆนะครับมีรุ่นใหม่ๆได้ชมเป็นประสบการณ์นะครับ
ครับยินดีครับ
โอเคครับผม